แม็กลองดับเครื่องก่อนพี่แม็กครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ได้นะ ได้แล้วนะ
เดี๋ยวจะดำพูด
Torque มันเป็นฟุตปอนด์หกร้อยห้าห้า calculate เป็นนิวตันเมตรเท่ากับเก้าร้อย เก้าร้อยห้านิวตันเมตร เหมือนเดิมครับก็เอาอยู่ประมาณแปดร้อยกว่านั่นแหละเพราะไม่งั้นมันแรงกว่านี้มันก็ขับไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าที่วันนี้มาจูน ปกติเราใช้ อี แปดห้า แต่ที่ฮังการีกับโปแลนด์เนี่ยมันมี อี แปดห้า กับ อี หนึ่งร้อย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เราจะใช้อะไรกันแน่ตอนนี้ยังไม่รู้ก็เลยวันนี้มาจูนอ่ะคือจูน base เป็น อี หนึ่งร้อย ไปก่อนเพื่อที่จะได้มีโปรแกรมเบื้องต้นไว้พอเราไปถึงที่นู่นอ่ะเราก็ขึ้น dyno ที่นู่นอีกทีเพื่อเป็นการเก็บแต่ถ้าเราไปเริ่มอะไรใหม่ที่นู่นหมดอ่ะมีอะไรผิดพลาดมันแก้ไขลำบาก คือหลักๆก็ เซตให้อยู่ไม่เกินพันนะครับแปดเก้าร้อยม้า
มีปัญหาตรงไหนไหมครับพี่
ตอนนี้มีปัญหา มีปัญหาคือรถมันฟรีครับ
อืม
มันมันฟรี มันก็เลยต้องเปลี่ยนยางก่อนให้มันให้มันไม่ฟรีอ่ะไม่งั้นมันจูนไม่ได้ มันก็จะไม่ได้แรงม้า เพราะว่า dyno ไอตัวเนี้ยมันดูรอบรอบเครื่องจากลูกกลิ้ง ถ้าเกิด
อืม
ล้อฟรีก็มันก็ทุกอย่างก็จะไม่ตรงทั้งหมดเลย เนี่ยรอยฟรีที่ลูกกลิ้ง
อื
ครับพี่โฟน
ตอนนี้ปล่อยลมยางก็
เออพี่ คืออย่างนี้เขาจะเอาล้อที่ไดโน่เลยคู่นี้
สอง ล้อน่าจะหมุนนะพี่ว่า
ยางว่าใจนี่
อืมยางน่าจะหมุนนะ
แล้วทีเนี้ย ไม่ไม่ผมผมผมคุยแล้วคุยแล้วผมส่ง contact ร้านให้นายแล้วเดี๋ยวนายส่งยางไปหาร้านเลยผมจะถอดไปร้านเลย
ยางตัวนี้ไม่ค่อยเหนียว
เป็นยางหกใช้ของ D1
โอเค
ท็อกพัน ท็อกพัน
พร้อมจะมาแล้วจะมา
พันกับพันกับสาม ท็อกพันแล้ว ท็อกพันที่ห้าพันห้าร้อยรอบโอ้โห ขับลำบากนะ
เอาไม่อยู่
เออมันถึงจะเป็นมันถึงจะฟรีอย่างนี้ไง
ไป ไปไป ช้าก่อนช้าก่อน
พอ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 ได้อยู่
คันนี้เปลี่ยนเป็นดิฟฟี่แล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วพี่
เปลี่ยนแล้ว
ย้ายย้ายมาแล้วศูนย์จุดแปดอ่ะ
ได้ ล่าสุดขับมาสอง มาสองก็เจ็ดร้อยกว่าม้าเนี่ย แต่ตอนนั้นรถมันรั่วไปหมดเลยไง
อ่าใช่พี่
มันไม่สมบูรณ์อ่ะ
มัน มันรั่วรั่วตั้งแต่แข่งเลยพี่ผมนึกว่านึกว่าแบบเพิ่งมารั่วที่หลัง
ใช่
รอไปรอที่ร้านก่อนก็ตอนนี้เราอีกสักพัก
ไม่ใช่มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นสไลด์ไปเลยดิสไลด์ไปถอดล้อเลย
ก็เดี๋ยวไปรอร้านไงพี่
เออไปรอทำไมอ่ะแล้วนี่รอใครอ่ะ
ไม่เขาถอดถอดรอรอยาง ยางตกมาจากนู่น
จริงอ่ะ
โอ้ยใส่สองห้าไม่ใช่เหรอ
สามสามปะ
ลูกเมียก็มีแล้ว เรายังหมกมุ่นเรื่องพวกนี้อยู่อีกเหรอ
มันขึ้นมาเองไอ้เหี้ยกูเปิดมากูก็เจอ
อย่าพี่เข้าไปเมื่อกี้แล้วผมหันปุ๊บ
ไม่ใช่มันอยู่ในนี้
พอพี่รู้ว่าผมหันปุ๊บพี่ออกจากเพจมันผมเห็น
ไม่ใช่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 
จริง
กล้องอินเสิร์ตมาทางพี่พอดีเลย
กล้องอินเสิร์ตมาทางพี่พอดีเลยมีหลักฐาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะอย่า
พี่เอาลงเลยนะอันเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เขาเถียงผมนะผมเห็นนะ
ตอนนี้คนดูทั่วโลกครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเอาลงนะ
อย่าลงนะ
เฮ้ยหมดเลยนะ ถ้ามันติดมึงอาจจะต้องนี่ ยางอะเหรอมีมีผลโดยตรงเลยครับเพราะว่ามัน dyno มันจะวัดแรงม้าได้มันก็คือสิ่งที่สัมผัสกับ dyno อยู่คือยางเนี่ยแหละ มันเลยสำคัญครับสำคัญที่สุดเลยเวลาจูน คือถ้าเกิดมันฟรีมันก็จะอ่านคำนวณแรงม้ามันไม่ตรง จริงๆก็สำคัญเหมือนตอนที่มันวิ่งอะไรครับต้องเช็ค นิ่มอ่อนไปลมยางอ่อนไปก็ไม่ดีแข็งไปก็ไม่ดี เวลามันอ่อนมันก็จะ เอ่อแอนกลางก็จะโดนแต่ขอบขอบ เราก็ต้องปล่อยจนกว่ามันจะกริบที่สุดที่มันจะยึดเกาะที่สุดเท่าที่เราจูนได้ ฝั่งนี้มันไม่ช้า
พี่แบทครับคือชุดแต่งที่พี่ปอแต่งที่ setting มาตอนแรกเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่ออยากไปนี้เหรอ
ใช่ครับ เป็น สองหกห้า ครับ
แล้วกติกาที่โน่นมีกำหนดเรื่องหน้ายางไหม
กำหนดให้ไม่เกิน สองแปดห้า ครับ ตอนนี้เขาออกกฎมาสำหรับปีหน้าแล้วปีหน้าจะให้ใช้ไม่เกิน สองหกห้า หมดที่นู่น
ครับ
เขาเขียนใน regulation แล้วที่อ่านดู แต่ปีนี้ยังให้ใช้ สองแปดห้า อยู่ ใครจะใช้ สองหกห้า หรือ สองแปดห้า ก็ได้
แล้วในมุมมองของพี่ปอที่เป็นคนทำรถอย่างเงี้ยครับสองหกห้ากับสองแปดห้ามีผลต่อการขับขี่ไหมครับพี่ปอหรือมีผลต่อการทำเครื่องหรือเซ็ตรถไหมครับ
มีครับ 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 ต่างเยอะเลยครับ เพราะว่ายางเหนียวด้วยแล้วหน้ากว้างด้วย แต่รถมัน torque เยอะ น่าจะใช้ สองแปดห้า น่าจะไวกว่า
เปิดพัดลมหน่อยพัดลม
อะไรวะ
ไหนเวอร์ ไม่ไม่ไม่เดินชาร์จ
เอาดูช้าเหรอ
ผมเดินชาร์จ
ตึงไปปะวะ ฮะ
ไม่เลยพี่
ไม่นะ แล้วมันแตกกันวะ
ลองก็ไม่ปิด
ฮะ สายพานเหรอ
นี่เพิ่งเปลี่ยนนี่เหรอ
ใช่
เพิ่งเปลี่ยนเลยเส้นใหม่เลย
มีสแปร์มีโบเนี่ย
อะไรขาดเหรอพี่
ใส่พานไดซิ่งมั้ง ไม่มี มีที่ไหนเรา
ก็ใช่ไง
ต้องโทรถามไอ้ตะวุฒิ
อาร์ พี เค
เอาเลยพี่ ขาดค่อยว่ากัน
ไปเขาอยู่เลยเหี้ย มีว่ะ ฮะ
เขาลองโทรถามดูดิเขาได้ธุรกิจอะไร
เก็บไว้ไม่ได้แล้ว
แม็กลองดับเครื่องก่อนพี่แม็กครับ
แล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เป็นไงวะ
ขาดอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เพราะปกติแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมันมันมันได้เนี่ยยังไงอ่ะมันก็ต้องตรงแล้วไดชาร์จมึงต้องลองไดชาร์จออกมาอีก
ขาใดมันหลวมปะวะ
บูทบูทไดมันหดเข้าไปพี่
อืม
ไดถอยทั้งลูกเพราะเมื่อกี้ผมตั้งอ่ะสายพานลงห้าลงลงหกร่อง สตาร์ทเมื่อกี้ตอนนี้เหลือไอ้เหลือห้าร่อง
แต่ถ้ามันจิกไอ้ของไอ้มูเล่มันจิก
นั่นแหละ ไดมันถอยใช่ไหม
ใช่
ใช่
แกยาวแก
ไม่มึงก็ลองเอาหาเอาหาแหวนลองให้มันเดินออกมาไง ให้มาเพราะมันเพราะว่าให้มันเดินหน้ามันง่ายดิมันไม่ได้ตัดมันไม่ได้สั้นเลยมันต้องทำให้มันยาวออกมามันก็ลองนี่ไง
ได้
ตัวหนึ่ง แค่นั้นเอง ลองตรงนี้ยังได้เลย กูไม่มีทางตรงนี้หรอกเพราะมันวางมันวางหน้าตรงมันหน้าเต็มมัน ก็ดีครับ
เรียกค้าง
น็อตมูเล่อะ
อืมใช่เพราะว่าเนี่ย
ลองปลดดูดิ
เพราะว่า center มัน มันไม่อยู่ตรงกลางปกติมันอยู่ตรงกลางเป็นเลย
ลองปลดดูดิปลดเนี่ย
วันนี้เราใช้น้ำมัน E ร้อย แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอารมณ์เหมือน Black Label นะเอาไหนให้รถกิน ไม่รู้ว่าคนจะเมาหรือรถจะเมาแต่ที่แน่ๆคือแรงม้าทั้งหมด เพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับจากเดิมทีที่แบบ Boost bar สอง ตอนนี้ boost bar สองอ่ะเปรียบเสมือน อี แปดห้า boost bar เจ็ด คือแรงขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวรอดูเสียงแล้วก็วันนี้เราจูนเก็บ N O S นะครับ แล้วก็สเปคที่เราจูนวันนี้ปกติเราใช้ยางไซส์สองหกห้าวันนี้เราใช้ยางที่กว้างขึ้นเป็นสองแปดห้าเชื่อว่ารถคันนี้เครื่องจะแรงขึ้น traction จะเกาะขึ้น เดี๋ยวปรับช่วงล่างอีกหน่อย น่าจะเป็นรถที่ผมว่าเร็วที่สุด เร็วที่สุด ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
เมื่อกี้มีปัญหาอะไรพี่
อ่าตัวสายพานครับ มัน ฉีก จากของเดิมครับ เลยต้องเบรกเครื่องไว้ก่อน
อีกแล้ว มันอีกแล้ว
มันฉีกตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วครับ แล้วทีนี้เมื่อกี้รอบมันฟาดสูง มันก็เลยฉีกเพิ่ม แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก่อนหน้านี้มันเก้าร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหม torque มันอยู่ เอ่อประมาณพันพันสองใช่ป่ะ แต่เนี่ยขึ้นมาอีกเป็นพันสามสิบสอง ตอนเนี้ย torque มันขึ้นมาพันสองสามสิบซึ่ง น่าจะ ไม่ไหวละหมดคลัตช์ เพราะคลัตช์อันนี้เป็นติวตันสามแผ่นรับ torque ได้แค่พันสองร้อยนิวตันเมตร ก็น่าจะไปได้แค่นี้แต่ก็เหลือเฟือแล้วอ่ะ
ไม่ไหวไม่กล้าชม ไม่กล้าชม
พอแล้วไอ้เหี้ย
แม่งแก่ไม่กล้า ไม่กล้าย่ำมาเล่นต่อเลยเมื่อกี้กันแรกอะแล้วแม่งไม่จริงเลยอ่ะ
ขับไม่ได้หรอกขับยังไงวะ นี่ไปกอคันเร่งยังไงวะไอ้เหี้ย
ได้
เย็ดแม่สี่พันรอบท้องเท่าไหร่เดี๋ยวกูกดให้ดู พันกว่าไอ้สัตว์ สี่พันรอบท้องพันไอ้เหี้ยไปขับไงวะ
สมบูรณ์แบบนะครับแบบนี้ เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
โอเค ก็ โอเคนะ ตามเป้าหมาย ตามเป้าหมายเราตามเป้าหมายเขาอะพี่
เป้าหมายมึงอะดิ
เอาละ
ไอ้เหี้ยบอกอยู่แปดเก้าร้อยร้อยพันกว่า
ก็เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ไม่มีอะไร ดีทุกอย่าง ก็มีปัญหานั่นแหละสายพานหน้าเครื่องนั่นแหละ
ช่วงล่างข้างหลังเนี่ยมันมันยังมีจังหวะที่มันชิดตรงนี้มาเพราะเราไม่อยากตัดมันไง เจอกับหมิงหมิงนะฮะชนไปที่หน้าซ้าย ตึ้มแล้วก็มีอาการโทเพี้ยนแต่ตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วต้องวิ่งเลย